เอ๊ะนายน้อยอยากจะบอกรักใครเหรอคะ
บอกรักที่ไหนกันเล่า แค่จะบอกว่าไม่ได้เกลียดเขาแล้วเฉย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่เห็นยากเลยนี่คะ ก็แค่บอกไปตรงๆก็สิ้นเรื่องแล้ว
ๆไม่ได้ มันดูโง่อะ
อืม ถ้าอย่างงั้นก็เอาของขวัญให้ดีไหมล่ะคะ
อันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าจะเอาอะไรเป็นของขวัญดีล่ะเนี่ย
แล้วเขาชอบอะไรเหรอคะ
หมอนั่นชอบ อืม อืม สมองโล่งสุดๆ ช่างเถอะ เกลียดเขาต่อไปก็ได้ อ๋อ
นายน้อยครับ
อ๋อ
ผมเตรียมมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ
ฉันรู้แล้ว
เอ๊ะ
แล้วก็ห้ามลูบหัวฉันอีกนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
วันนี้ผมมีภารกิจอยู่อย่างหนึ่ง
เจ้านายแมวกำลังสะกดรอยตาม
สะกดรอยตามเขาเพื่อจะดูว่าเขาชอบอะไร
พ่อบ้าน หมาป่า กำลังออกมาซื้อของข้างนอก
ผมเอาเหมือนกับผู้ชายคนเมื่อกี้แก้วหนึ่งครับ ผมจะซื้อของที่เขาสนใจกลับไปให้ได้ ต้องมีสักอย่างที่เขาชอบแน่ๆ ฮิฮิ ผมเอาเหมือนเขาครับ เอาของที่เขาเคยดูทั้งหมดเลยครับ เอาหมดเลยครับ เอ้ย เหนื่อยจังเลย แค่นี้คงพอแล้วมั้ง หิวน้ำจัง แต่เราใช้เงินหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ ยังมีกระป๋องอยู่ในนี้อีก เอ๊ะ เหมือนกันเลย นี่เขากดน้ำแล้วลืมหยิบไปเหรอ โง่จริงๆเลย ฉันดื่มแทนเองก็ได้นะ อ่า เปรี้ยวอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまう。